สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวัน เช้าวันหยังล่ะ เช้าวันจันทร์เนาะ <laughs> วันจันทร์เด้มื้อนี้ เอกก็ยังต้องไปฝึกงานอยู่จ้า มื้อวานไปเฮ็ดงาน แต่ว่ามื้อนี้ไปฝึกงานเนาะพี่น้องเนาะ ฝึกงานฮอดบ่ายโมงสามสิบ แล้วก็บ่ายสองฮอด บ่ายสองฮอดบ่ายสามก็ไปเรียนภาษาเดนมาร์กเพิ่มเติม นี่ก็เป็นกิจกรรมทุกวันจันทร์นะจ๊ะ ยาวไปเลยอีกสามอาทิตย์เอกอะ <sighs> ถ้าบ่มีโครงการอื่นเปลี่ยนแปลงก็คือเอสิเมียบ้าน จะกลับเมืองไทย กลับเมืองไทยอีกสามอาทิตย์ ถ้าบ่มีแนวอื่นมาเปลี่ยนแปลงได้ดิ เพราะว่าเหตุการณ์หลายอย่างเข้ามารุมเร้าเหลือเกินช่วงนี้ จิตใจก็ยังเข้มแข็งดีอยู่ แต่ว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่ แต่ว่าอดได้บ่ก็อดได้อยู่ สู้ไปพี่น้อง ชีวิตมันบ่สิ้นก็ดิ้นดิ้นต่อไปจ้ะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นำเนาะจ้ะเนาะ เศรษฐกิจกะบ่ต้องเว้าหลายเนาะจ้ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง สิมาเว้าให้ฟัง เมียฝรั่งอยากเล่าเนาะจ้ะ อยากเล่าหยังวะติ สิมาเล่าให้ฟังเรื่องค่าน้ำมัน โอ้โห ค่าน้ำมันน่ะพี่น้อง เอ่อ ลุงไปเติมน้ำมันให้เนาะ ลุงไปเติมน้ำมันให้เมื่อวานตอนเช้า จากที่ก่อนหน้านี้เคยเติมอยู่ที่ราคา สิบสี่ สิบห้าโครนเนาะ ตอนนี้เบนซินเนาะจ้ะ เบนซินได้นี่ ถ้าเสาร์อาทิตย์ได้นี่ ถ้าเป็นจังวันจันทร์นี่คนมันจำเป็นต้องเติมอยู่แล้ว เพราะต้องไปเฮ็ดงานเนาะ อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีก เบนซินอย่างเดียว สิบเจ็ดโครน แปด แปดสิบเก้า เอือ ตีไปถ้าเป็นเงินไทยตีไปลิตรละเก้าสิบบาท น้ำมันลิตรละเก้าสิบบาท แต่รถคันนี้ของเอน่ะ คันแดงเฮาเนี่ย เติมดีเซล ดีเซลอยู่ที่สิบสี่กว่า สิบสี่โครนกว่าๆ ตีไปสิบสี่กับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ตีไปเจ็ดสิบห้าบาทต่อลิตร มันก็บ่ถือว่าน้อยเด้พี่น้อง หลายเด้นี่ แพงเด้นี่ แพงมากๆ แพงมากๆ แต่ว่าเฮาก็หวังนะจ้าพี่น้องจ๋าก็หวังลึกๆว่า เออ เขาก็สิปรับค่าแรงเพิ่มให้แหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะหวังอยู่ลึกๆ น้ำมันตอนซื้อรถแรกๆเลย เติมเอ่อคันแดงนี่นะของเอนี่นะ เติมเบนซิน เอ้ยเติมดีเซลนะจ้ะดีเซลเนาะดีเซล ดีเซลมันสิเป็นน้ำมันมันสิถูกเนาะเติมดีเซล แรกๆเลยสิบปีที่แล้วสิบเอ็ดปีที่แล้ว ตอนที่ซื้อรถมาเติมประมาณสามร้อยกว่าบาทกว่าโครนเนาะจ้ะสามร้อยกว่าโครนเต็มถัง ช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณแปดบาทเจ็ดบาทแปดเออเจ็ดโครนแปดโครนต่อลิตร ปัจจุบันบ่ต้องเว้าถึงเลย เอ่อล่าสุดที่เติม คูณสองเข้าไปเลยพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเต็มถังลุงจ่ายไปประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยโครนเจ็ดร้อยโครนแล้วก็ ค่าแรงเขายังอยู่เท่าเก่าแต่ว่าดีแน่ว่ารถดีเซลมันก็ขับได้โดน ถังหนึ่งเอเติมถังหนึ่งน่ะ เอขับได้อยู่ประมาณพันกิโล เพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าก็โอเคอยู่พันกิโลก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าก็คือจั่งที่บอกเลยพี่น้องว่าค่าแรงมันบ่ขึ้น ค่าแรงบ่ขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มทุกอย่างนะจ๊ะเนาะก็มีเห็นเพื่อนเพื่อนหลายคนที่โพสต์ในเฟซนะจ๊ะประมาณว่าค่าครองชีพขึ้นซุอย่างซุแนวเลย เอ่อน้ำมัน น้ำมันพืชจากที่เคยซื้อสิบกว่าโครนตอนนี้ขึ้นยี่สิบกว่าขึ้นไปประมาณสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นทุกอย่าง ขึ้นจนบ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดนำแหม มันขึ้นแบบว่า โพดแล้วจั่งซี้นะ ขึ้นจนบ่บ่บ่เบิ่งเอ่อรายรับของเอ่อประชากรเลย รายรับของประชาชน ขึ้นไปหน้าอย่างเดียว จากที่เอ่อเฮาขับรถ อยากไปไสก็ไปได้ ก่อนสิไปไสสิไปไสมาไสปัตตาที่นี่ก็ต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยตรงนี้ตรงนั้นมันเหมาะบ่ถ้าบ่จำเป็นก็คือบ่ต้องไปบ่ต้องออก เพราะว่าถ้าค่าครองชีพขึ้นสูงปี๊ดแบบนี้ก็คือเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่นะพี่น้องเนาะจากที่เคยเลาะเลาะแหละแหละหลั่นล้าได้ อยากไปไสก็ไปได้ เห็นว่ารถเฮาเติมเอ่อดีเซล ราคาน้ำมันมันบ่แพงบ่แพงอยู่พี่น้องห่างกันตอนนี้อยู่ประมาณสามโครนจากเบนซินกับดีเซลของเดนมาร์กมื้อวานนี่นะมื้อนี้เอบ่ได้เบิ่งแต่ว่ามื้อวานนี่นะ ราคาน้ำมันมื้อวานนี่เฉพาะของเอ่อของเอ่อเบนซินน่ะสิบเจ็ดกว่าแล้วดีเซลสิบสี่ห่างกันอยู่สามโครนเพราะฉะนั้นก็ลุ้นพี่น้อง เอลุ้น เอลุ้นว่าขอให้มันบ่พุ่งไปเกินไปกว่านี้ สงสารคนใช้รถใช้ถนน รถก็ซื้อแพงแล้ว โครงการเอก็คือเออาจจะได้ซื้อรถ แล้วถ้าเอซื้อรถเอต้องซื้อเป็น เอ่อ เบนซิน ถ้าซื้อเบนซิน แล้วน้ำมันแพง ต้องเติมเท่าใดบัดนี้ ก็สิบ่เต็มถังพันหนึ่งติ แต่ดีเซลนี่ก็เจ็ดร้อยแล้วเดะ เต็มถัง สี่สิบลิตร เจ็ดร้อยโครน หนหวย สิซื้อรถบ่ เงินก็แฮ่งบ่มี หนี้ก็อ้อมโตอยู่พี่น้อง โอ้ย วินนำอยู่เดี๋ยวนี้ วินนำเจ้าของเด้ จักเฮ็ดอิหยังเด้บัดตาทีนี้ ข้อยนี่ส่ำเล่นเรือนน้อยเลย ผู้บ่าวอยู่เรือนก็อาการบ่ค่อยดีปานใด ปวดขา ยังปวดอยู่ ปวดมาสองมื้อแล้ว ปวดมาตั้งแต่วันเสาร์ เมื่อวานลุงไปหาหมอ ก็อย่างที่เว้าให้ฟัง ไปเมื่อคลิปที่แล้ว เอ่อ ไปหาหมอฉุกเฉิน หมอฉุกเฉินให้ติดต่อหมอประจำตัวมื้อนี้ ก็รอเบิ่งว่าเลาสิโทรบ่ เลาสิโทรหาหมอบ่ หมอสิว่าจั่งใดบ่จั่งซี้นะ เอ๊ก็ลุ้นเนาะพี่น้อง ถ้าลุงจำเป็นต้องได้ทำการอิหยังจักอย่างผ่าตัดหรืออิหยังจักอย่าง เอก็บ่รู้ว่าเอสิอยากกลับเมืองไทยบ่ อั่นทางเมืองไทยนั่นก็จักอิหยังแหน่ หลายอย่างหลายแนวคือกัน วุ่นวายอยู่ตอนนี้ก็คือมีแต่ปัญหาเข้ามา โอ้ย เว้ามาแล้ว บ่อยากเว้า <laughs> มันสิไห้เนาะจ้ะเนาะ เท่านี้แหละ เพราะว่าบ่มีหยังดอกมื้อนี้ จ่มคือเก่า ขับรถจ่มคือเก่านี่ล่ะ จ่มเรื่องน้ำมันไปมื้อนี้ไป จ่มเรื่องน้ำมัน ค่าน้ำมันแพงอีหลีพี่น้อง โอ้ กล้วยแหม เว้าเรื่องน้ำมันแล้วเว้าเรื่องกล้วยก่อน กล้วยหอมทอง หน่วยละ เกือบสิบห้าบาท เป็นเงินไทย คิดเอาเบิ่ง คิดเบิ่งเอา กล้วยหอมทองหน่วยเดียวสิบห้าบาท เซาอยากกินเลยพี่น้อง เซาอยากกินแล้ว หมากไม้ก็เซาอยากกินแล้ว บ่กินหยัง ขึ้นซุแนวอาหารแมวมื้อนั้นเอก็จ่มอยู่ให้ลุงอยู่ว่ามันขึ้น ต้องให้มันกินยอมยอมกิน บ่ให้มันกินเทื่อละหลาย ถ้ากินเทื่อละหลายมันได้เอาถิ้ม เพราะว่าบางเทื่อมันบ่ยอมกินให้จั่งซี้ เราตักให้มันเยอะเยอะแล้วมันบ่ยอมกินน่ะแมวอะ เฮียแหมกับแฟนเฮียน่ะบ่ยอมกินแล้วบัดนี้ เพิ่นก็สิเป็นนิสัยแบบว่าถ้าเอามาใส่ เอ่อ ถ้วยให้เพิ่นสองสามชั่วโมงผ่านไปแล้วเป็นอาหารเก่า ในมุมมองของแมวมันสิประมาณว่ามันเป็นอาหารเก่ามันบ่ยอมกินให้ สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็ต้องเอาถิ่ม <coughs> ทั้งแมวทั้งคน เออวินวิน วินนำเอแน่พี่น้อง วินนำเอบ่วินแทนเอแน่ เมื่อยแล้วเด้ เฮ็ดนำทั้งแมวเฮ็ดนำทั้งคน สิหนีไปอยู่ดาวอังคารเหรอมีไผไปนำบ่ สิไปอยู่นำบ่ดาวอังคาร หาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินก่อน หาเงินซื้อตั๋วอั่นอิหยังก่อตั๋วจรวดก่อน <laughs> ไปกับจรวดล่ะกับเอ่อยานอวกาศ เออเดี๋ยวเก็บเงินซื้อยานอวกาศก่อนเด้อ สิไปอยู่ดาวอังคารมีผู้ใดอยากไปนำอยู่บ่ เออ ค่าน้ำมันแพงอีกเนาะ สิเอาอิหยังเติมไปล่ะ ดาวอังคารนั่น เว้ามาแล้วก็อยากหัว บ่มีหยังดอกพี่น้อง อยากมาระบายให้ฟังซื่อเรื่องน้ำมันรถมันแพง น้ำมันก็แพง อาหารก็แพง แพงซุอย่างซุแนว นี่แหละจ้า เอกะ ขอบคุณทุกคนเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า